สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้จะลองมาเปรียบเทียบนะครับเรื่องของปืนเจ้าตลาดของคนไทย นั่นก็คือยี่ห้อ Glock นะครับ แบบนี้ กับยี่ห้อ CZ ต้องยอมรับเลยว่าคนไทยเนี่ย สองยี่ห้อนี้ถือว่าได้รับความนิยมสูงมากบวกกับตอนนี้โอ้โห คะแนนเนี่ยถีบตัวไปไกลมากบอกเลยนะครับปืนก๊อกเนี่ยในเวลานี้เช็คล่าสุดแล้วนะครับอยู่ที่แสนกลางๆนะบวกขึ้นไปอีกนะครับตัว CZ นี่ก็เช่นกันนะครับอยู่ที่โดยประมาณเนี่ยแสนต้น นะก็จะตีว่ามันพอๆกันต่างกันไม่มากนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียวยี่ห้อเดียวนะจะไปตรงไหนวันนี้แหละจะลองคุยให้ฟัง นำปืนออกมาทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัย จับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับบังคับตัวเองให้ได้ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็คในรังเพลิง ปืนปลอดภัยนะครับขออนุญาต บรรจุแม็กเข้าที่เดิมนะครับปืน Glock 19ปืนปลอดภัย ต่อมานะครับตัว CZ 75 SP01 Shadow นะครับนิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็คว่า ไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ ปืนปลอดภัยลดนกลง CZ Shadow 1 มา โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับคะแนน แรงเหลือเกินนะเมื่อก่อนเนี่ยย้อนกลับไปนะครับประมาณสักปีที่แล้วนะหรืออยู่ในช่วงของสักปลายปี66นะครับประมาณนั้นแหละคะแนนเนี่ยอยู่เพียงแค่ 80K นะแต่ตอนนี้โอ้โหผ่านมาปีเดียวนะครับขึ้นไปเท่าตัว มันก็เลยเป็นโจทย์ที่น่าคิดนะครับว่าถ้าจะเลือกได้แค่กระบอกเดียวเนี่ยไปตรงไหนดีนะทีนี้ต้องมาดูนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างข้อดีข้อเสีย ของทั้ง2กระบอกนะครับ ลองมาดูแบบช้าๆนะครับ ดูเรื่องของความสวยงามนะครับ ก๊อกกับตัว CZ นะครับนี่คือทางด้านซ้ายของตัวปืน ค่อยๆดูนะครับช้าๆพลิกปืนนะครับดูที่ทางด้านขวาของตัวปืน นะฮะ แล้วแต่มุมมองนะครับบางคนก็บอกว่าตัวปืนก๊อกเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะมีความสวยลงตัวมากนะครับแบบนี้ CZ ก็เช่นกันนะครับ บางคนก็จะบอกว่าโอ้โหลวดลายนะครับหรือว่า รูปลักษณ์ของมันเนี่ยดูดีกว่าปืนก๊อกเยอะเลย นั่นคือมุมมองนะครับของแต่ละบุคคลอันนี้คือซ้ายขวา นะครับ ดูที่ด้านบนนะครับการจับถือ นะต่างกันนะครับพอสมควรเนื่องจากว่าเรื่องของมวลตัวปืนนะครับหรือน้ำหนักตัวปืนตัวปืนก๊อกเนี่ยเป็นโครงโพลิเมอร์ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวจะลองชั่ง ชัดๆให้ดูนะครับอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 600-700 กรัมนะครับ โดยประมาณ นะ ปืน Glock นะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็จะอ่านให้ฟังนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 685.8 กรัม นะครับ 685.8 ส่วนตัว CZ นะครับเหล็กทั้งกระบอก อ่านนะครับได้อยู่ที่ 1181.7 กรัม นะอันนี้ก็คือ CZ นะครับ ถ้าเผื่อว่าลองมาเทียบอัตราส่วนดูนะเอาไปหารเลขกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.7 นะครับก็คือเกือบเท่าตัว นะเกือบเท่าตัวนะครับน้ำหนักของ CZ เนี่ยหนักกว่าปืน Glock นะครับเกือบเท่าตัว เนื่องจากโครงสร้างที่เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีการพกทั้งวันนะครับของคนที่เป็นนักกีฬา หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าฝ่ายปกครองนะครับ บวกกระสุนไป 1 นัดเนี่ยอยู่ที่ 11.7 นะครับ ตีสักประมาณ 12 กรัมนะถ้าเผื่อว่าจำนวน 15 นัดในความจุนะครับของแมกกาซีน แบบนี้สมมติว่าจุเท่ากัน 15 นัด 12 คูณกับ 15 ก็ 180 นะครับ 180 ตีสัก 200 กรัมนะก็บวกเพิ่มเข้าไป นั่นคือเรื่องของ มวลตัวปืนนะครับ หรือว่าการพกพานำพา นะตัวปืนก๊อกก็จะ สบายกว่าเยอะเลยนะครับ เหมือนกับว่า พก CZ กระบอกหนึ่งนะเท่ากับก๊อก2กระบอก นะครับ อันนี้คือเรื่องของการพกพานำพา ต่อมานะครับเรื่องของระบบตัวปืนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการเปรียบเทียบนะครับเรื่องของระบบ ปืนก๊อกเนี่ยจะเป็น Striker Fire นะครับหรือว่าเข็มพุ่ง จะต้องเทียบรุ่นนะครับกับตัว CZ P14 นะแต่ทีนี้นะครับไอ้เจ้าตัวโมเดล 75 เนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้ที่ว่าเป็นที่นิยมเนี่ยก็คือเป็นแบบนกสับ นะ ระบบนะเป็นแบบ Single Double นะครับส่วนใหญ่ปืน CZ จะเป็นอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าในการขึ้นลำนะครับบรรจุลูกขึ้นไปเนี่ยจะยิงนะถ้าสมมติว่าไม่ได้ลดนกเนี่ยก็เหนี่ยวแบบซิงเกิลได้เลย นะครับหรือถ้าเผื่อว่ามีการลดนกนะสมมติว่าขึ้นลำนะครับเรียบร้อยปึ๊บ ก็ทำการลดนก เมื่อนกชิดโค้งนะครับแบบนี้จะใช้งานตัวปืนเนี่ยก็สามารถเหนี่ยวแบบ double action ลากยาวๆนะครับ เป็น double ได้เลย อันนี้คือระบบของ CZ นะครับตระกูล 75 ต่างๆ ต่อมานะครับถ้าเป็นปืน Glock นะครับแบบนี้ บรรจุนะครับลูกลงแมกกาซีนนะครับขึ้นลำ นะ สามารถที่จะเหนี่ยวนะครับ จังหวะของปืน Glock เนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัยนะต้องบอกว่าปลอดภัยสูงมาก เพราะว่าในการที่เหนี่ยวนะครับ ตรงนี้เข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ครึ่งเดียว มันจะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับพอเราลากไกเนี่ยเข็มเนี่ยจะถอยหลัง ถอยหลังเสร็จปุ๊บก็ลดตัวลงนะครับทำให้ตัวเข็มแทงชนวนเนี่ยพุ่งเจาะไปที่ primer นะครับลั่นได้ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับระบบเนี่ย confirm มาแล้วนะครับว่าถ้านิ้วไม่เข้าโก่งไก ยังไงปืน Glock ก็จะไม่ลั่นถึงมันจะไม่มี safe นะครับเหมือนกับตัว CZ นะครับนี้ CZ เนี่ยมีระบบ safety นะครับ manual safety หรือบางรุ่นก็จะมีตัวลดนกให้นะ ก็จะต่างกันในส่วนของของแต่งนะครับระหว่าง 2 กระบอกนี้นะครับ2ค่ายนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าของเล่นของปืน Glock เนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับเช่น ตัวบอแม็กนะครับ ตัวศูนย์นะครับเปลี่ยนได้นะครับตัวรางนะครับตัวนี้ก็มีนะแล้วก็ชุดแต่งของเขานะครับคือเยอะเลยแทบทุกจุดทุกส่วนของปืน Glock เนี่ยแต่งได้หมด นะ แต่งได้หมดนะครับมาดูที่ CZ นะครับตัวนี้ก็มีรางนะครับมาให้ติดไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับ ตัวประกับนะสามารถเปลี่ยนนะครับเป็นสีนู้นสีนี้นะครับเปลี่ยนลายไม้ได้เนี่ยนะครับ CZ ของแต่งเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าจะน้อยกว่าปืน Glock น้อยกว่า เรื่องของความแม่นยำ นะครับถ้าเผื่อว่ายิงเทียบกัน ในเรื่องของความแม่นยำนะตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับชาวปืน Glock นะผมเทียบนะครับระหว่าง2กระบอก ในการยิงเทียบกันเนี่ย ปรากฏว่าในส่วนตัวนะ ตัว CZ เนี่ยทำได้ดีกว่า กลุ่มกระสุนต่างๆนะครับเวลาเล็งยิงแล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ดี นะปืน Glock ก็ดีนะครับสามารถยิง100 รูได้แต่ว่าในเรื่องของ การจับถือการเล็งนะครับการลั่นไกต่างๆเนี่ย เมื่อเทียบเดิมๆจากโรงงานนะครับก็จะให้คะแนน CZ เนี่ยสูงกว่าเล็กน้อย ในส่วนของการดูแลรักษานะครับ ปืน Glock ง่ายเลยเพราะว่าโครงโพลิเมอร์ถอดประกอบง่ายนะครับปลดแม็กเคลียร์ปืน ปืนทุกกระบอกนะครับเหมือนกันต้องเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยก่อน นะครับปลดแม็กปืน Glock จำเป็นจะต้องลั่นไกนะครับดึงถอยหลัง แค่นี้ แยกออกมานะครับของปืน Glock ค่อนข้างง่าย ในการดูแลนะครับเนื่องจากโครงเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ ทั้งหมดนะครับตัวสไลด์ก็เป็นเหล็ก นะ ไม่ยากเลยในเรื่องของการถอดประกอบนะครับ ส่วนของตัว CZ นะครับเช่นกัน ปลดแมกกาซีนทำการเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับทุกกระบอกนะเหมือนกันลดนกเข้าจังหวะ half cock นะครับดึงถอยหลังมานะครับจะมีร่องบาก แต่ตัวนี้เอาให้ตรงนะครับแล้วก็ใช้ส้นแมกกาซีน กด ขั้นตอนเนี่ยของตัว CZ นะฮะถ้าจะเห็นนะครับว่า มันก็จะ มีขั้นตอนที่ดูแล้วเยอะกว่านิดหน่อย นะครับประมาณนี้นะ โครงเหล็กทั้งกระบอกนะครับในเรื่องของสนิมเนี่ยก็จะต้องดูแลเยอะหน่อย นะจับถือแล้วจำเป็นนะครับจะต้องทำการเช็ดล้าง อย่าให้มีคราบเหงื่อคราบไคลเพราะว่าสนิมเนี่ยก็จะถามหาได้นะประกอบกับนะครับสมมติว่าถอดมาเรียบร้อย ก็ย้อนขั้นตอนไปนะครับ ไอ้ส่วนของการประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับไม่ได้ยากนะ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเหมือนเดิม ปึ๊บนะครับแป๊บนึงนะ ติดแรง <laughs> เสร็จนะครับตัว CZ ปืน Glock ก็เหมือนกัน นะย้อนขั้นตอนนะครับ สบายๆ แก๊ป เสร็จเรียบร้อย ทั้งสองกระบอกนะ ยากเลยนะครับโจทย์นี้ยาก ถ้าเป็นผม ถามว่าถ้าเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียวณเวลานี้ตอนนี้ จะไปที่อะไร นะจะไปที่อะไรนะครับจะไปที่ CZ หรือว่าจะมาที่ปืน Glock นะครับผมก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าจะเอาปืนเนี่ยไปทำอะไรถ้าเผื่อว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจที่มีหน้าที่ในการต้องพกพาปืนตลอดวัน ต้องพกพาปืนตลอดวันผมก็จะเลือกปืน Glock โดยที่ไม่ลังเลเลย นะเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับเพราะนั่นคือหน้าที่ที่ผมเนี่ยต้องทำต้องรับผิดชอบนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าผมเป็นคนธรรมดานะเราก็ดูแล้วนะครับว่าถ้าจะซื้อได้แค่กระบอกเดียว ยาวๆเลยนะยาวๆเลยนะครับ ผมก็จะเลือก CZ เพราะว่าความแข็งแรง หายห่วงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสนิม อย่างไรก็แล้วแต่เราสามารถทำผิวได้ตลอดเวลา นะครับทำผิวได้เลย นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับถามตัวเองว่าเราเนี่ยจะทำอะไรกับตัวปืนนั้นถ้าซื้อมาเพื่อเก็บนะยาวๆนะครับก็มาที่ CZ ถ้าเผื่อว่าซื้อนะครับในเชิงของการใช้งานนะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับหรืออาจจะเป็นคนธรรมดาแต่มีความชื่นชอบนะครับในแบรนด์ Glock นะก็มาที่ Glock ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเพียงแค่2ยี่ห้อซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีแบรนด์นะครับที่เป็นปืนขนาด9มิลลิเมตรเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะมากเพียงแต่ว่าดึง2ยี่ห้อนี้มาพูดคุยเพราะว่าคนไทยนะครับ CZ กับ Glock เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นเลยในการที่จะตัดสินใจเลือกซื้ออาวุธปืนนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ